ครับบ๊ายบาย
กราบขอบพระคุณเด็กๆทุกท่านและก็ครอบครัวนะครับ ผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเที่ยวที่โอฮาน่าคาเฟ่แพร่นะครับ มาเล่นน้ำโหนสลิงนะครับ ซิปไลน์นะครับ เล่นทราย ปีนเชือกนะครับโอ้โหกิจกรรมเยอะมากสำหรับเด็กๆนะครับ นะครับ ทั้งผู้ปกครองนะครับที่ขึ้นมาโหนสลิงกับบุตรหลานของท่านนะครับนะสนุกมากนะครับ ร้านเปิด เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ของทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ดูสีหน้าเด็กๆ และผู้ปกครองได้เลยมีความสุขกันมากเลยนะครับ สนุกนะครับ สามารถนะครับเล่นซิปไลน์ได้ตั้งแต่ เมื่อท่านพร้อมเลย <laughs> ผมต้องบอกว่าเมื่อท่านพร้อมนะครับนะบางครั้งมันไม่เกี่ยวว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ บางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่พร้อม แต่เด็กพร้อมกว่าก็ได้นะครับ safety นะครับผ่านการฝึกอบรมนะครับ มาแบบเต็มสูบเลยครับนะครับ ใส่ชุดผูกรัดนะครับ มัดดึงนะแน่นหนานะครับ แล้วก็มาทานอาหารนะดื่มน้ำเก๊กฮวยนะครับ มีอาหารว่างนะครับ นะราคาย่อมเยานะครับ เหมาะแก่ทั้งครอบครัวนะครับ โอฮาน่าคาเฟ่แพร่ฝากด้วยครับ วันหยุดวันถัดไป ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ